วันนี้นำเสนอนะคะโปรตีนวันนี้รสชาไทยค่ะ หอมเหมือนกันหอมไม่แพ้ข้าวโพดเลยนะคะ แล้วแต่คนจะชอบเลยนะคะนี่นะคะเลือกทานโปรตีนนะคะก่อนออกกำลังกายค่ะ ยังไม่ใช่ซองจริงนะคะอันนี้ เป็นทดลองก่อนนะคะ นี่นะคะดูในนี้นะคะ เราจะได้มีแรงออกกำลังกายไงคะวันนี้ รสชาไทย รสชาไทยดูสิสีเป็นชาไทยเลยอะ ดูอ่ะดูสิชาไทย อ่ะแค่นิดเดียวพอค่ะ คือแบบชาไทยเลยถ้าคนชอบชาไทยรสนี้แนะนำเลยนะคะชาไทยที่อร่อยมากที่สุดเลยนะคะ ชาไทยนะคะมีโปรตีน 20 กรัมนะคะส่วน เจลลี่นะคะรสสตรอเบอรี่น่าทานมากดูดิ 13 กรัม 2 อันก็จะเป็น 33 เพียงพอต่อร่างกายแต่อ้ำออกกำลังกายหนักมากเพราะฉะนั้นอ้ำเพิ่มค่ะเพิ่มเป็น2อร่อยมากเลยค่ะวันนี้ครูอาคุณแม่จะพามออกหนักมากเลยนะคะเพราะไม่มีแรงแล้ว
เยอะ